ก็
สาวคำลา
เออเอา
คำลานี่บ่คำลา
ว่าว่าเอาผัวไทยเขาบ่เห็นมายามจักเทื่อ
เอาผัวไทย
เขาเว้าเขาเว้าพอจะบ่เห็น
เพิ่นบ่ส่งข่าวมาเลย
บ่
โอ้มีรูปมีหยังเพิ่นอยู่บ่
ฮู้เวลาบ่
โดย
มีน่ะ
อยู่ไส
ผู้ใดตอน มายามพอแต่พออยู่
อืม อยู่จังหวัดใดพ่อตุ
ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
แม่นางลาเนาะหรือว่าอยู่ไทยมันอาจจะเปลี่ยนชื่อก็มีเนาะ
แม่น
อายุจักปีก็ผู้นี้น่ะ
ตอนนั้นเราผัวตอนนี้พอ
<laughs> พ่อตู้เพิ่นสิจำบ่ได้ดอกเนาะบ่บ่
เออ เออ
เปิดคลิปอยู่บ่
แม่น สบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง
บายดี
YouTube พ่อน้องแพนน้อยอีกคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเดินทางมาหาทาง
คือแม่มันล่ะ
ด้านพ่อเฒ่าสุนทรอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ก็คือพ่อเฒ่าสุนทรเฮาก็มาอัปเดตเนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดอาการพ่อเฒ่าสุนทรก็ดีขึ้นบ่เป็นจังไดตอนนี้ก็ได้เฮาบ่ได้มาห่างหายไปหลาย
ให้หลานมีแห้งดีหรือว่ามีแห้ง เจ็บกับใครลดใครใครแน่
โดนเติบนานพอสมควรพี่น้องเนาะ
อยู่คนเดียวเฮ้ยเจ็บ
ก็คือตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่กับผู้ใดพี่น้องเนาะก็กับลูกกับเมียคือเก่าบ่หรือว่าจังใด
ใคร เก่า คนมันห้อน ผม
มาตั้งแต่พาพ่อเฒ่าพายมาตะกี้พี่น้องพาเสี่ยวเรามาพี่น้องเนาะตะกี้ อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หลายเดือนเติบแหละพี่น้องเนาะตั้งแต่ช่วงหน้าฝนเพิ่นแหละบ่ได้มาพี่น้องเนาะ
โอ้ยนั่งนะหาตังค์ให้
เอ้าโอเคพี่น้องบ่ว่าหลายใจห่างมีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องเนาะเรื่องราวเป็นจังใดก็ได้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง
นั่งเลย
อ่าบ่ซักช้าเสียเวลา
ได้
อย่าพลาดใจเย็นๆ
โดยสบายด
โอ้ย
ี อ่าประตู
พยายามพอ
สบายดีพ่อตู้
โดยสบายด
เออี
อ่ะติดไมค์ก่อนนี่
นะขออนุญาต
ขออนุญาตเนาะ
เขากินก็บ่มี
เนาะ
นี่กินเขาก็แดง
ข้าวกินก็บ่มี
โดย
ข้าวยังบ่ตู้มื้อนี้
กินข้าวก็แล้ง
เขาตอนแรกเขา เขานวัดท่านแล้วเพิ่นมาให้
โอ
ลูก แต่เฮือนนี่เพิ่น
้
มาให้กินเขา
โดยโดยโดยเนาะ
นี่เขานหวดเบิ่งนหวดเขานั่งนหวดเขา
เอ้า สบายดีสบายดี
โอ้มาหาพ่อเฒ่าสุนทรแดด
โดย
โดย
ขนาดตอน
โดยสบายดี
ไม่แน่
โดยโดยโดย โอ้ยยังจะเห็นลูกเห็นหลานเบิ่ง้หัวเขาหัน
โอ
เอามาพี่
หนึ่งข้าวบ่เฮ็ดหยัง
ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่งให้เบิ่งเบิ่งหัน หัน
อืมอยู่กับไผพ่อตู้เดี๋ยวนี้น่ะซุมื้อนี้
อยู่ นี่แหละ
อยู่กับลูก
แม่นน่ะ
เมียไปไส
เมียไปไส
เนี่ยมันก็ไปทำเพลงมาเลยมาขอเข่าขอน้ำไป
อื
คำพูดไปนี่
ม
เล็ก เล็กเข่ากินนี่
ข้าวกิน
โดย
โอ้ต้มข้าวก็ได้อันนี้ต้มเหมือนเปื่อยบ่
ต้มมันเปื่อย
ย่อมาบ่น้อยหม้อข้าวอีหล่ะ
มาข้าวตัวตัวเขาเปียกกันนี่ ก็ย่อยช
กินข้าวกันนี่แหละ
เออกินอันนี้แหละเลยเลยกินอันนี้แหละเลย
อื
โอ้เพิ่นเอามาต้มให้มัน
ม
เอาไปอย่ามาเต้าสิพวก
เปื่อย
มาตั้งอยู่ไป
นี่
โอ้
นี่แหละคือ
เจ้ามาต้มข้าวกระแดงนะให้มันเปื่อยแล้วกิน
โดย
นี่พี่น้อง
ใส่เกลืออะไรก็กินอะไรเนี่ย
ลองชีวิตไปวันๆสิเนาะ
ว่าอยู่ช้ำช้ำตาย ให้ตายก็บ่ตายให้ยั่งก็บ่ยั่งก็ก็ก็โกยไปชีแหละพอก็ได้
โอ
ล่ามานั่งได้ไหม้
นั่งไม่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
เดี๋ยวว่าฉันเนาะประตู
อืม นี่ได้ลูกผู้เดียวนี่แหละไปยิง
จักปีแล้วประตูปีนี้
ว่าเก้าสิบแปดสิบปลายเลยแปดสิบแปดปีเลย
เก้าสิบ แปดสิบแปด
โดย
โอ้ประตูยังจำได้หูตายังได้ยินคือเก่า
ยัง
ยังเบิดเลย
ยังแค้วนี่นะแค้วนี่หมดเลย
โอ้ แขวนี่อยากไปก่อนเนาะ
นี่เขา
เอาล่าถือว่าอย่างนี้นะ
อืม
ซื้อดู
นี่เลยพี่น้องเนาะ
เขาก็แดง
แบบนี้ไผสิกินเนาะคือเฮาเถอะ
เออจะเป็นแล้วในมันบ่มี
อ่าเข้ากระแรงเนาะ
จำเป็นเด้
เออ
จำเป็น
ไปหาใช้มีพ่อบ่มีแม่
เจ้าต้ม ให้มันเปื่อยก่อนนะต้ม
อืม
แม่น
ต้มใช่หยัง
ใช้เกลือ
ใส่เกลือธรรมดานี่
แม่น
ต้มใส่เกลือแล้วก็กิน
อ๋อ
กิน
กับลูกสองคน
มันเปื่อย
เจ้า
โอ้ย
ไปหาข้อเขา
เมียน่ะไปหาข้อเขา
โดย
ไปชูมือบ่ประตู
มือไปเขาเขาแรง
อ
เออืกระเบื้อเขาบาน
ม อ่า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 
อยู่ไปที่แรกแต่กับลูกนี่แหละ
โอ้ ประตู
พ่อเฒ่าสุนเนาะ
เฒ่าศูนย์พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่า
สุนทรบ่
โดย
สุนทร อืม
เวลาน้อยมันเข้าโรงเรียนบ่
เขา
มันยังคืออันไปนอนอยู่หั่นบ่ประตูบัดนี้ อยู่หั่นน่ะพ่อเฒ่า
เออนอนยัน
เอาตูบไปนอนอยู่หั่นอีก
ใช่
นี่ตูบเจ้านี่ตะกี้คือบ่เคยมีหั้นนะเฮามาน่ะ
เออ ใช่ตู้ตัวไหน
นี่นะนี่นะ
นี่นี่
บ่ตูบข้างน่ะ
เออ
นอนอยู่หั่นบ่
นอนนอนนอนเย็น
โอ
เอ้อตื่นนอน
อยู่เทิงพุ่นกลางคืนขึ้นนอนอยู่เทิง
แมน
โอ
บาง้เทื่อก็รับหันก็เลยเลยแจ้งคืนก็นอนอยู่นี่อยู่นอกนี่
อิ่มย้อนลาวกันเนาะต้ม
โอ้
เท่าเลย
เปื่อยแล้วกิน
อืม
แม่นอิ่มย้อน
เป็นอะไรลูกเอ้ย
ใครว่า
เออ
ทุกอย่าง
บ่ได้กินเนาะ
ไอ้ก็บ่ได้กิน
โดย แม่นเขากินกับบ่มีให้ได้ต้มมาคนนี่ก็แดงนี่แหละนี่ ไม่ได้ฉัน
เพิ่นสิไปก็ไปบ่ได้แล้วเนาะประตูเนาะ
ไปไม่ได้แล้ว
โอ
บอกขออนุญาตจะนี่มาหา
้
แบบนี้
บ้าน
มีแต่
อันนี้บ้านทางเข้ามาเนี่ยบ้านอย่าง
เป็นในใกล้เนาะ
บ้านตุ้งบ้านเดือบ้านนาหกบัวบ่บ้านอย่าง
แต่น้ำให้หมูส่วนหลายแบบนี้เนาะ
โอ้
ไปบ่ฮอดแล้ว
ไปบ่ฮอดแล้ว
ฮอดอยู่ได้พักสองชามเที่ยวสี่เที่ยว
อ
เอือ
ม
ไปใช้ก็บ่ได้
พี่น้องผักปลูกเองบ่พ่อพ่อตู้น่ะ
โดยเมีย
อ๋อ
ลูกเป็นผู้ฮด ลูกก็ผู้เดียวนี่นะ
อืมโดยพอได้ลูกสาวเนาะ
แม่นอยู่
จักปีแล้วนี่
ห้วย เขา เก้าปีสิบปีแล้วสิบไป
ลูกติดมากับแม่บ่ หรือลูกประตูเอง
ลูก พอตัวเองแล้ว
ลูก ลูกพ่อตู้เอง
อ่าบ่มีที่ก็แม่
อืม
ยังมีน้องนี่
ตอนนั้นฮะ
มีน้องน้องมันผู้นึง
ตอนนี้บ่
เดี๋ยวนี้แหละผู้ชายให้พี่น้องไปเลี้ยง
โอ
มันดูคุ้มนี่
้
อ่า
อืมให้
ให้พี่น้องไปเลี้ยง
น้อง
เป็น
ผูกแขนไปเลี้ยง
อยู่ในพี่น้องผู้แค่เอา
อืม
พูด บ้านอย่างน้องอยู่ บ้านอย่าง บ่ฮู้บ่เด้แม่มันฮู้ดอก
เออ
เข้าโรงเรียนปอใดแล้วล่ะ ปหนึ่ง
โดย
มัน
เด้เด้
อยู่ปหนึ่ง
มื้อนี้คือบ่ไปค่ะ
โอ้ยไปบ่มีเงินบ่ได้ได้เงิน
เฮียนไปไสเฮียนอยู่ในบ้านหรือบ่
นำพอ นี่โรงเรียนอยู่นี่เห็น
อื
มันจะเข้ายามใดก็เข้าจะออกยามใดมันบ่เป็น
ม
สมาธิดอก เด็กน้อยเว้ย หายอะไรก็บ่ดีลูก มันแหละตักน้ำมากิน เท่านั้นแหละตักน้ำเหาะ พอข้างหม้อน้ำ อยู่น้ำใช้กระตุกคนมา เท่า
พอได้ลูกซอยเนาะ
โดย
ตักน้ำตักในให้กิน
ดีกว่ากว่าเลี้ยงมาเด้ เออเลย
<laughs>
มาให้มีหยังอันนี้นี่ตักน้ำให้พอกินก็ได้ เขานึ่งข้าวบ่เป็นเฮ็ดกินบ่เป็น
เออยังน้อย
เออ
อืมยังน้อยอยู่เด้พ่อตุ
ยังน้อย
เอาแล้ว
ตักน้ำโดยบ่ได้ให้มันจะเถือมันจะ
ข้าวกับพยายามสอน
มันยากนี่ ผู้ลูกผู้หลานมามันถึงมา จนมาอยู่น้ำพอ แม่มันก็จัก
ชื่อ
อืม
พา
อะไรลูกจ้า
อีอ้อย
อ้อย
น้องอ้อย
เออ
อ๋อน้องอ้อยไปโรงเรียนแต่ละมื้อนะได้เงินมื้อละเท่าไหร่น้องอ้อย
ได้ยังได้อยู่มื้อละสิบเก้าพัน
ฮะโอ้หลายเด้มื้อละ
อืม
ประตูออกมา
สิบเก้าพัน
แม่เพิ่นไปหาหาขอเด้
แต่ไส
อ่า
อืมมื้อละสิบสามพัน
เออ
อู้ถือว่าหลายเด้พ่อตุ
เฮ็ดได้จังได๋หลานน้อย
บ่ บ่เทื่อก็ได้บ่เทื่อ
เฮ็ดจั่งใดจั่งได้ปานนั้น
ออกมาใช้สิบเก้าพัน
จักทำเพิ่นแหละแม่มันจะไปขาย
แม่นบ่สิบเก้าพัน
บ่ฮอดดอกบ่จัก
หรือพอตู้ หรือพอตู้หลงแล้วเฒ่าแล้วหลงบ่
ลง ลงหน้าลงหลังเลยเว้ย
ยันหลงแล้ว
พอได้มันมือ
ยอมแล้วเนาะ
ยอมแล้วมันเฒ่าแล้ว
แม่น
มันว่าสิบสามพัน
มันหา
แม่น
ลูกว่าบอสยังบ่ได้ได้เทื่อ
หาเงินหาเงินมื้อนึงสิบเก้าพัน
ไปโรงเรียนนะ
แม่
ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะลูกเนาะ
มื้อละพันสองพัน
มื้อละสามสี่พันสองพัน
อืม เออชำนั้นแล้วได้อยู่แล้วมื้อละพันบางเทื่อก็บ่ได้ชำนะ
อื
เออ
ก็ให้ได้หลายแล้วมันหักบ่มี
ม
แม่น
แม่น
นี่อยู่น้ำพอนี่แหละพอเจ็บพอเป็นต้มน้ำพอต้มตักน้ำมาพอกิน
อื
พอเจ็บพอเป็นนี่ไปใช้ก็บ่ได้มันอยู่
ม โดยโดยโดย
อืม ใช้มันนี่แหละมันคือ บอกคนญาติน้ำลูกน้ำหลาน ดีกว่าเรียกมา อ่า มามือนี้ยังไม่ได้กินน้ำคนอันนี้ใครแน่นี่
อืม
เออมันดินกับมือจักพอเดี๋ยว
แต่เก้าคือมีแต่พอตู้ไปหาคอแล้วพอตู้ไปบ่ได้บ่ซุมื้อ
บ่บ่ได้แหละไปบ่ได้ไปอยู่ไปพุ่น
ประตูไปบ่ได้แล้ว
ลงทางใต้พุ่นคันบ่มีรถ
ลง ลงทางใต้
ลูก พุ่นเลยชาละวันปากเซ่พุ่นเลย
ประตูไปนะ
เออ ไปนำรถเขาเด้
แต่กี้น่ะบ่
เออว่าสองสามเดือนคือหลังนี่นะ เออเมื่อพุ่นล่ะ
อืม
ตุ่มล้านโอ้ยสมวย บ้าน ไอ้ช่างไรได้บ้านเดียวช่างไรผู้ตายอันนี้ช่างไรตำรวจอันนี้
อืม
บางบิ่งกับพี่น้องช่างไรกับพี่น้องตายหมดละ เท่าเลยเห็นยังก็ไม่ได้พอเออไม่ใช่ลูกก็บ่มาไกลลูกมันอยู่พุทธเจ้พุทธเขตช่องเมฆพุทธ
อืม
ลูกชายคนนี้ก็เอาเมียอยู่น้องบกนี่
ลูกชายบ่
ลูกชาย
โอ้ยโดยโดยโดย
ชื่อหยังอยู่หนองบกอ่ะลูกชายเจ้าน่ะ
ขี้พอน
ชื่อ
ลูกชายไปซื้อพร
เออ
บ่าวพรบ่
สาวบ่
บ่
ลูกชาย
บุกกคนชีชุมพร
สมพร
เอ่อนี่เอาอย่าง
ลืมชื่อลูกชื่อเต้าแล้วเฒ่ามาแล้วเนาะประตูเนาะ
ผู้ที่สองยออีนะอีลา
อืม
ชาวชาวคำลาคำลาก็
สาว สาวคำลา
เออเอาพวก
คำลานี่บ่คำลา
ว่าว่าเอาพวกไทยเขาไม่เห็นมายามจักเถือ
เอาผัวไทย
เขาเว้าเขาเว้าพอจะเห็น
เพิ่นบ่ส่งข่าวมาเลย
บ่
โอ้มีรูปมีหยังเพิ่นอยู่บ่
หูเวลาบ่
โดย
มีนะ
อยู่ไส
เบิ่ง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 จบในแว่นนั่น
อืม
ลูกเจ้าผู้ที่ว่าเอาผัวไทยทั้งสองคนน่ะแม่นอีหลีบ่
แม่น
อื
ผู้นึงเอาพวกน้องบกผู้ลาวผู้ผู้ไทยอีนี่อีผู้ฮูบนี่ไอ้จักอยู่จังหวัดใดค่อยลืมเลยนะเขาบอกอยู่นะเขาบ่โทรทางพี่น้องเพิ่นอยู่พุ่นเอาเอาทางฮูบเพิ่นน่ะ
ม โดยโดยโดย อา เนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าลูกสาวเห็นก็ติดต่อมาหาพ่อแหน่เนาะ
อืม
ทางด้านพ่อเฒ่า
มันส่งเฟซบุ๊กบ่ได้ติดต่อก็บ่ได้ติดต่อให้ติดต่อจาก
อ่าติดต่อมาหาคนในบ้านนี่แหละคนบ้านใกล้เรือนเคียง
เวลาต่อทีมงานเนาะได้
ติดแม่นติดต่อทีมงานมาก็ได้
นั่นแล้วใจใจจะให้ได้ทีมงานของลูกนี่แหละมันใครแน่
โดยถ้าว่าเห็นคลิป
เออมัน
พอนะ
มันสั่นใจเขาทีม
พอเนาะ
แม่น
อยู่บ้านเขาบ่อยากบอกได้
โอ
เขาบ่ฮู้บ่จักแล้วแล้วเออเอาไปโยกฮู้ผ่านนั่งเอาแล้วตูมาแว่นเด้พ่อเด็กแม่ไม่ได้
้ อืม
เจ็บก็ได้ทำ
เจ็บหลังเจ็บแอวบ่ประตู
เจ็บ
อืม
ไปแม่
บัดสิลุกบ่ได้ก็เจ็บกว่าบาดเนาะอืมพี่น้องขออนุญาตนำเด้
เป็นเป็นอะไร
อเนาะโอ
โอ้กระดูก้โก่ง
อืม
ประตู
โอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ
หลัง
หลังโก่งนะ
จ้อง
โดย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 
ตัดได้ตัดออกแล้วนะ
ตัดกระต่ายตัดกระต่ายเขาบอก
อืม
เห็นบ่นะแว่นหัน
เออ
ไอ้ประตูหันหน้านะ
เชื่อได้
นี
ผัวอยู่ขอ่นแก่นหรือร้อยเอ็ด
พี่น้องลูก
มึงนี่พ่อก็บ่จำมาดูเลย
เดี๋ยวมาเบิ่งนะปอลูกสาวงามแท้
เออลูกเช้าเลย
อืม
ลูกผู้ที่สอง
สาวบ่รูปลูกสาวบ่
เออ
ผู้ที่สอง
เออ
ที่ว่าเอาผัวอยู่ขอนแก่นบ่
ชื่อแนวใดผู้นี้ชื่อ
แม่น นางแม่นาง
นางหยัง
เขาชื่อนางลาคำลา
นางลานางคำลา
เออคำลาแล้ว
อายุ จักปีเนาะผู้นี้
คำลา
มันเอาผัวไทยได้
โดย
ได้ลูกผู้นึงตอน มายามพอแต่พออยู่
อืม อยู่จังหวัดใดพ่อตู้
ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
นางลาเนาะหรือว่าอยู่ไทยมันอาจจะเปลี่ยนชื่อก็มีเนาะ
แม่น
อายุจักปีก็ผู้นี้น่ะ
ตอนนั้นมันเอาผัวตอนนี้มันพอ
<laughs> ประตูมันสิจำบ่ได้ดอกเนาะบ่บ่
เออลงหน้าลงหลัง
อืม
ลงหน้าลงหลังแล้วอ่าพี่น้องเอ้ย
ถาม ถามแล้วหนึ่งตอบแล้วหนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
แม่นอืม
แม่นอยู่บ่รูปลูกสาวเจ้า
แม่น
แม่นบ่
แม่น
นี่เอาหกคนไปทั่วที่มา
จำได้อยู่เนาะ
จำได้ พอมันมาเนี่ยพอพอจะมีแห้ง
เออ
ผมว่าก็พวกมันขายรถ มีหานขายรถ
อืม
งานขายรถอยู่จังหวัดขอนแก่นบ่
แม่น
มีเต้นรถเนาะขายรถมือสองนี่บ่
อืม
ขายรถเขาเว้าเขาเว้า
อืม
อืม
ก็ได้ยินเขาเว้า
เบิ่งอยู่เฮือนประตูอันที่เบิ่งของไม้เด้อ
เออ โดย
อืม
นี่ลูกผู้กบ เอาเมียอยู่บ้าน อยู่นอกบกอยู่หัดเสียงดีเห็นไหม
โดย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 
หาเชียงดีบ่
โดย
ลูกสาวเจ้านะ
เออ
มันใกล้อยู่
บ่เมียเฮาอยู่อยู่หัดเสียงดี
ฮะ
อืม
เมีย แม่เจ้าหันเอาเมียอยู่หัดเสียงดี
เจ้ายังกับแม่ข่อย
ว่าแม่เจ้าแม่คอยนี่แล้วเออ
เดี๋ยวน้อยสิเจ้าสิมากับแม่ข่อยยก
เออ
บ่ แม่เจ้าหันแล้วแม่คอยคอยเกิน
โอ้ทางแม่ตู้น่ะเนาะ
เออเออ เออทาง เมียเพิ่นเอาแม่เจ้าเอาแม่นั่นบ่ได้
แม่น่ะ
แม่นเนาะเข้าใจผิด
อ๋ออย่าว่าจะบอกกับแม่บ่
<laughs>
อ๋อแต่ว่า
เออ
อันผู้ลูกสาวน่ะอยู่บ้านหาดเชียงดีเนาะ
โดย
อ
แต่ว่าอยู่อยู่ใกืล้ค่อยอยู่
ม
เจ้าบ้านไหนถ้าบ่บ่กังป้าบ่
ค่อยอยู่แถวบ้านเวิ้นต้นแหนเนี่ย
เอ้ยบ้านเวินต้นแหน
รู้จักบ่เจ้า
โอ้
อ่าฮู้เบิด
บักเฒ่า
ฮะ
กองชีเฒ่าใต้แล้วบักเฒ่าเล็กไหล
จักแล้วมันบ้านเวิ้น
เฒ่าเหล็กไหล
อ่า
มันก็บ้านใหญ่เด้บ่ได้บ้านน้อย
มันมีคงนี่มีเหล็กไหลได้เขาเอาได้
โอ้
อืม
ประตู
เอาโอเคโอเคพ่อตู้เอ้ย
โดยเขาเอาเขา
เดี๋ยว ทอกเบิ่งถ้าว่าลูกลูกเจ้าเนาะเบิ่งจับเบิ่งแม่ฮู้นะ
แม่นแม่นแม่นขอเบิ่งรูปอีกก่อน
มีจังหวัดขอนแก่น เอฟ ซี เฮาก็หลายอยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเนาะ
นี่นี่นี่
แม่น
ถ้าว่าผู้ใดเห็นรูปเห็นผู้นี้เนาะ
บ่คนเก่งก็ร้อยเอ็ดนี่แหล้ว
อื
เอา
เอออยู่ในวังเขาว่าคน
ม จำบ่ได้เลยนะประตูก็ลงๆลืมๆแล้ว
เออ
เอาเบิ่งรูป
เนาะ
เขามันได้
พ่อเฒ่าสุนทรพี่น้องเนาะ
บ่ได้มาจากเสือผัวไทยนี่ก็บ่ได้อ่า
อ่า
รูปแต่ว่า แต่ว่าเจ้าของรูปไม่เห็นเขาก็ติดต่อทางพ่อสุนทรเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเพิ่นก็ยังคลองท่า
แม่น
อยู่หั่นนะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น แม่น
หาลูกหาเต้ามาอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เบิ่งขอไม่ซื้อ
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะเป็นอีกเนี่ย
แม่นแม่นเนาะ
เนาะฝากถึงเงินเอื้อยพ่อเนี่ยนะ
เขา กินได้ เขากินกันได้
เวลา
เวลาเนาะ
โดย
เวลาทาง
ไปคำลา
คำลาชื่อ
คำลา
คำลาเนาะ
โดย
โอ
ตอนนี้เพิ่นไป้เอาผัวอยู่ฝั่งไทยไทยเนาะตามที่ว่าข้อมูลทางประตูเพิ่นบ่ฮู้ว่า
แม่น
จริงบ่หรือว่าเพิ่นหลงๆลืมๆเนี่ยพี่น้องเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะตามที่พ่อตู้เพิ่นเว้า
เขาไม่ติดต่อหากันบ่ได้ก็มันนะ
อืม
พ่อก็บ่บ่เป็นโทรศัพท์แน่ แต่ว่าหูเลยว่าเอาพวก
เพิ่นน่าจะ
เอาพวกไทยอีนี่
ลูกลูกว่าต้องเข้าต้องทวงต้องถามต้องเข้าหาอยู่แล้ว
ในนั้นแล้วคันว่าพ่อก็มายามเอาพวกไทยพวกมาก็ได้ปฏิปอนก็ได้
แม่น
พ่อไปหับเอานะ
อืม
แม่นบ่
เออ อันนี้ลูกก็บ่มาไกลจักสิเว้านำไผ
โดยโดย อ
อืมื
มโดยโดยโดย
โอ้มันบ่เชื่อแล้วก็ลูกบ้านนั่งเทเลออยู่นี่เออ เออ
<laughs>
บ่ว่าดอกเลย
โดยเด้อขออนุญาตจับเบิ่งเนาะพี่น้องนี่นี่เด้รูปลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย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 
อ่าทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตู
เข้าแล้ว
อ่า
เข้าไปนี่ก็ อยู่ให้กันกินนะครับว่าหมู
เนาะเอ้าประตู
กินบ่ได้แล้วมื้อคุณหนาวบ่กินก็ต้มข้าวเปียกกิน
โดยมากินกับต้มเมาเนาะประตูเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้มันบ่มีลูกเอ้ย
อยู่ไปแบบอันนั้นแหล้วเนาะประตูเนาะแต่ละมื้อก็ได้โอ้ยพี่น้องเนาะเฒ่าโอมาแล้วเฮ็ดจั่งใด
เจ็บ แม่น อยู่ช้ำ อยู่ช้ำตายแล้วช่วยพ่อดีกว่า
โดยพี่น้องเนาะ
อืม
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
พ่อ
อ่ะ กะ ทางพ่อแฟดก็มีเงินมีคำกับบ่หลายเนาะประตูเนาะโดยโดยประตูเด้อ
โดยโดยโดยจ้าอยู่ดีมีแรง
โดยไว้ใส่อ่า อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคเนาะประตูเนาะทางลูกก็สิขอตัวรีวิวทางเฮือนชาติแล้วก็สิขอตัวลากลับก่อนเนาะประตูเนาะ
โดยโดย โดยผมเบิ่งแย่งพ่อแน่บ่เฮือนอยู่ก็บ่มี
โดยหรือว่ามีความคืบหน้าหรือว่านั่นก็สิมาหาทางประตูอีกเนาะ
โดย โดย
โดยสบายดีประตู
เบิ่งดูแลพ่อเด้
โดยสบายดีเด้อล่ะเด้อทางนั้น
อ บ่แม่นเฮ็ดเฮือนให้พ่อได้เฮือนให้อีนี่เพิ่นมันใหญ่แหละเรียกว่ามูลข้อมูล
สบายดี โดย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 
บุญ
นี่พี่น้องเนาะอ่าทางด้านประตูเพิ่นก็อยู่นี่ละพี่น้องเลยเนาะ แต่โดนๆที่พอแฝดบ่ได้เข้ามาพี่น้องเนาะ คนใดพี่น้องทีมงานกันเนาะเงินไว้ให้น้องนุ่งไปโรงเรียน นี่แหละตอนพ่อแฝดมาตอนนั้นนี่พาพ่อเฒ่าพายมาเล่นน้ำนี่คือยังบ่มีตูบนี่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้เราก็เฮ็ดออกมานอนเย็นนอนหยังว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ อะไรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้พี่น้องเนาะ การสงสารอยู่เขาเขากระแรงแล้วต้มกินพี่น้องมันแข็งเนาะ ก็ขอบว่าบ่มีละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกับสู่ชนเราเอาลูกสาวก็อยู่อ่าผัวไทยก็บ่เห็นติดต่อมาเลยว่าซั่นพี่น้องเนาะสำหรับสิให้ข้อมูลมาถ้าบ่ผิดพลาด เนาะพี่น้องพอเราเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นเรา อ่าหลงๆลืมๆว่าซั่นซะข้อมูลก็บ่ชัดเจนปานใดพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน เอฟ ซี ที่เคารพรักแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง